เอาแล้วครับทุกคนมาตามคำขอนั่นแหละนะครับ ก็คือวันนี้มี skill การ bug ตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็มีแบบว่าจะพูดยังไงดีนะครับ ก็คือ trick ตัวใหม่ที่สามารถเก็บแต้มขึ้นแดงได้นะครับ สามารถเอาไปไต่ rank ได้ สามารถเอาไปดักศัตรูได้ หรือว่าเป็น bug โกงๆเกรียนๆก็ยังมีนะครับเนาะแต่ก็ไม่สนับสนุนการทำ bug ละกันนะครับ แต่ก็จะมาให้ดูเป็นแนวทางละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ bug นะครับหรือว่า trick ดีๆนะครับคลิปนี้มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนและถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนเพชรแบบฟรีๆนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมละกันนะครับคอมเมนต์เพื่อรับเพชรละกันนะครับเพราะว่าเวลาพี่สุ่มคอมเมนต์แจกพี่จะสุ่มผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับทุกคนมาเรามาดูไฮไลท์ bug กันเลยดีกว่านะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มี bug ทะลุนะครับเนาะเข้ามาบนหลังคาประมาณนี้นะครับเป็น bug อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ bug ทะลุลงพื้นก็มีนะครับเนาะหรือว่า bug ตัวนี้ก็มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็แบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็มาเราจะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คืออันแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับให้ทุกคนซื้อดาวนะครับเนาะซื้อดาวตรงนี้ได้เลยนะครับซื้ออันแรกนะครับเนาะอย่าไปซื้อตัวที่สองนะครับแล้วก็ให้เราปาแบบนี้ได้เลยนะครับก็คือถ้าเราปาแบบนี้นะครับเรียกได้ว่ามันจะผิดนะครับเนาะให้เรามาทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับมันจะติดบั๊กก็คือมันจะรัวมากๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมันก็จะรัวรัวๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเราสามารถทำได้นะครับเนาะก็เป็นตรงกล่องแบบว่าเติมกระสุนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะกดแค่สองปุ่มเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการทำบั๊กยิงรัวนะครับแล้วก็ต่อมาจุดนี้นะครับเราสามารถขึ้นไปอยู่บนนี้ได้นะครับเพียงแค่เรามีในส่วนของนี่เลยนะครับเนาะปามีดไปตรงนี้นะครับเป็นมีดนารูโตะนะครับทุกคนก็พูดง่ายๆก็คือเป็นมีดสลับร่างนั่นแหละนะครับเนาะแล้วก็ให้แบบว่าตั้งไอวอลตรงนี้นะครับเนาะเราก็สลับร่างขึ้นไปนะครับทุกคนก็ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราก็ขึ้นมาได้แล้วนะครับทุกคนก็ถือว่า ง่ายไหมนะครับก็เรียกได้ว่าโคตรง่ายนะครับแอบได้แบบชิวๆแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าวงชอบจบตรงนี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าได้คิวชัวร์ๆนะครับและได้แต้มแบบชัวร์ๆสามารถเข้าได้ออกได้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาจุดนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับในโหมดสร้างห้องนะครับทุกคนก็มาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ให้เราซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับและให้เราทำสองอันนี้พร้อมกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็ปิดเน็ตไปหนึ่งที่นะครับเนาะเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถทำบั๊กในส่วนของ skill นะครับไปได้ แบบทั่ว map สี่ วี เอส สี่ แล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทำได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับใน map สี่ วี เอส สี่ นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะลองทำดูได้นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาจุดนี้เราสามารถเข้าไปอยู่ในนี้ได้นะครับเพียงแค่เราเอา skill สลับร่างมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ปล่อยมันเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อปล่อยมันเข้าไปแล้วเรากดสลับได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเมื่อกดสลับแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับและที่สำคัญก็คือเราสามารถดักศัตรูได้แบบชิวๆสามารถยิงออกได้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถทำได้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากทำนะครับก็ลองเอาไปทำดูได้นะครับไม่เสียหายนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นทางด้านของ trick ที่ห้านะครับสำหรับ trick นี้นะครับก็เรียกได้ว่าจะขึ้นไปแอบอยู่บนต้นไม้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าสามารถแอบได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็แอบแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับให้เราขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ให้เราทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับเมื่อเราไต่ขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถแอบศัตรูได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็แอบได้ประมาณนี้นะครับดักยิงศัตรูได้แบบประมาณนี้เลยนะครับกลัวศัตรูจะรู้ตัวเราได้หนึ่งคิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถเอาไปทำดูได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็คือบั๊กวิ่งบนน้ำนะครับเนาะสำหรับบั๊กนี้นะครับทุกคนสามารถปานะครับในส่วนของ AirDrop นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ปา AirDrop ไปตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อปาเสร็จแล้วให้เราขึ้นรถนะครับเมื่อขึ้นรถนะครับก็ให้เราปิดเน็ตนะครับเนาะเราก็ให้ขับไปตรง AirDrop ที่เราปานะครับทุกคนนี่นะครับมันขึ้นแสงแล้วนะครับก็ให้เรามาตรงนี้นะครับ AirDrop มันก็จะหล่นทับเราแล้วเราก็จะทะลุพื้นลงไปนะครับและที่สำคัญก็คือสามารถวิ่งได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็กดออกรถได้เลยนะครับเราจะวิ่งบนน้ำประมาณนี้นะครับสามารถยิงศัตรูได้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของบั๊กตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ลงมาประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรโกงนะครับสามารถเข้าได้ออกได้ยิงออกได้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาจุดนี้ทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนาะก็คือให้เราตั้ง ice wall จุดนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กด warp ไปตรงนี้ได้เลยนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถนะครับเนาะมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับถ้าปาสองทีก็คือจะทะลุพื้นดินไปเลยนะครับแล้วเราก็จะอยู่ได้จนถึงวงสุดท้ายเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากทำนะครับน้องก็ลองทำดูได้ไม่เสียหายนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ trick ที่เจ็ดนะครับสำหรับ trick ที่เจ็ดนะครับก็เป็นเมืองนี้เลยนะครับเป็นเมืองใหม่ล่าสุดนั่นแหละนะครับเนาะก็ให้วิ่งมาตรงนี้หรือว่าข้ามน้ำมาตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้มันจะสามารถนั่งได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ทำแบบเนียนๆได้เลยนะครับต่อยไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเราก็แบบว่าจะเนียนไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ลองไปทำดูได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาจุดนี้ทุกคนสามารถดันตัวเรานะครับเข้าไปในกำแพงได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ดันเข้าไปได้เลยนะครับเพียงแค่เราดันเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถนะครับก็คือเข้าไปอยู่ในกำแพงได้แล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถกดแอบได้นะครับและที่สำคัญก็คือ เราเข้ามาอยู่จุดนี้ได้นะครับน้องนี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นทางด้านของบั๊กของเกมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถซุปเพื่อนได้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ซุปได้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับซุปเพื่อนนะครับแล้วก็ อันที่แปดนะครับทุกคนก็คือตู้ซุปจุดนี้นะครับเราสามารถซื้อปืนยืดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นปืนยืดนะครับเนาะก็ถือว่าทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนปิดเน็ตนะครับเนาะเมื่อปิดเน็ตแล้วนะครับก็ให้เราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่นะครับวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็กลับมาเปิดเน็ตอีกหนึ่งที่นะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วเราก็จะได้แบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับให้กดปืนยืดตรงนี้นะครับแบบรัวๆนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็พุ่งไปแบบรัวๆประมาณนี้เลยนะครับมันจะพุ่งไกลประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นบั๊กตัวใหม่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมบั๊กนะครับที่หลายคนยังไม่รู้นะครับแล้วก็เป็นทริคใหม่ๆที่หลายคนเอาไปทำได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นบั๊กแบบไหนเป็นทริคแบบไหนนะครับก็รอดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็เอามาฝากประมาณนี้ก่อนเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนไปเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย